โอ้โหจมไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้ จะเหลือบ้างไหมเนี่ย โอ้ยังยังยังไม่จมยังไม่จมครับผมยังไงนี่อยู่ ยังเห็นเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่นะฮะ มีตัวไม่เอ่ย เดี๋ยวเราลุ้นๆด้วยกันนะฮะ มีปลาป่ะเอ่ย แลผมดูดูนะฮะ อืมไม่แน่ใจ <laughs> ลองดู เฮ้ยแลมันมีแลมันมีโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้ ปลามันล่องอะไรกันอย่างเงี้ย <laughs> นี่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้รับชมนะ วันนี้ครบกำหนดสองวันนะครับผมผมพามาดูรอบนะครับผม นี่ผมน้ำก็ยังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็
ขึ้นไวมาก
ขึ้นไวมากรอบที่แล้วก็ยังอยู่ขนาดนี้นะ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นต่ออีกหรือเปล่าถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นหลังหลังนี้ครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ จะ
มันขึ้นมาอีก
ขึ้นไหม
ขึ้นมาอีกตอนแรกมันก็อยู่นี่
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยปลากระสงปลากระสงเห็นแล้วเห็นแล้วผมนึกว่างูผมนึกว่างูไม่ใช่งูครับผมปลากระสงปลากระสงอ่าปลากระสงเห็นเห็นแล้วหนึ่งตัวครับผมเอ้าอะไรเนี่ยปลากระสงกระเต่า โอ้ นี่ครับผมอ๋อ สวยงามสวยงาม อ้าว เต่าบ้านผมมีแต่เต่าหับเยอะนะครับผมฝั่งนู้นนะลูกนึงตรงนี้ดักไม่ได้ครับผมลึกแล้วครับเอานะนี่ครับผมเอาชัดๆนะโอเคเนาะอืมโอเคโอเคชัดๆหน่อยอ่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นปลากระสงตัวสวยเลยนะครับผมนี่ฮะ เอ้าได้อย่างนี้ก็ แหมเขาอย่างชั่วผมคุ้มค่าเหนื่อยฮะ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งฝั่งฝั่งนู้นด้วยกันอีกทีฮะ เดี๋ยว อ่า นี่ครับ เนี่ย
เอาเตา
ที่เต่าละเดี๋ยวตัวปลากระดีก็ไม่ได้อยากได้แล้วก็ดีอ่ะอันนี้เต่าอ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวปล่อยอ่ะลูกสาวปล่อยปล่อยนี่อ่ะปล่อยนี่เลยลงนี่
ปล่อยมาตรงนี้แหละ
อ่ะ ปล่อยไป อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปถึงฝั่งนู้นเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมอีกทีฮะฝั่งนู้นมีอยู่เท่าไหร่หนึ่งสอง สอง
สอง
สามลูกสามสามลูกก็ฝั่งนู้นมีสองแล้วก็พายเรือข้ามไปนู้นอีกลูกนึงฮะเป็นสามครับผมโอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกสองหลังครับผมมีหลังนี้กับหลังนู้นนะฮะ จะเป็นยังไงครับผม ลุ้นๆด้วยกันฮะมีตัวไหมเอ่ย หลังนี้ครับผม จะมีตัวบ้างไหมจะมีตัวให้รับชมบ้างไหมบ้างไหมเอ่ย อันนี้ผมยันไว้สูงเลยนะฮะ กลัวว่าจะน้ำจะท่วมนะฮะ อืมจะมีตัวไหมเอ่ยอะไรอะไรเอ้านี่ครับผมเอ้าปลาหมอ ปลาหมอนะติดอะไรอ่ะ ปลาหมอปลาหมอปลาสลิดครับผมเอ้าเริ่มมีปลาล่องแล้วกันเนี่ยฮะนี่ครับเอ้านี่ฮะ ปลาหมอปลาหมอสามตัวปลาสลิดตัวหนึ่งครับผมเอ้าสวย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 อย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มันก็จะมืดครับผมวันนี้ฮะ อาตากล้องจะจับให้ผมนะ อ่าสวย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  สวยงามสวยงามสวยงาม โอ้ รีบทำเวลานะครับวันนี้ครับผมเดี๋ยวมันจะมืดนะครับผม ทำท่าจะมืดแล้ว เอา สวยงามสวยงามอ่ะตากล้องจับจับ รูดเออโอเค เอาไปไปนู้นเลยไปนู้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาดัก ดักไม่ช้าครับผม ปึ๊บ อันนี้แหละครับ อันนี้เป็นยังไง มาตากล้องมาอันนี้ตากล้องจับว่า เดี๋ยวเราลุ้นหลังนี้ด้วยกันนะฮะ จะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้พอผมย้ายมาดักสูงนี่ ยังเหลือพื้นที่น้ำมาเยอะนะผมขยาย ตะไคร่เข้ามาฝั่งฝั่งนี้ด้วยด้วยนะครับผมลุ้นด้วยกันฮะ มีตัวไหมเอ่ย มีตัวไหมมีตัวไหมโอ้โหนี่ไงปลาไหลปลาเลอโอ้โห โอ้ ปลาไหลปลาสลิดครับผม หมายน้ำขึ้นผมว่าแล้วพอน้ำขึ้นทีไรครับผมนี่ฮะ น้ำขึ้นนี่ปุ๊บเรามีปลาไหลตลอดครับผมเอาสวยงามสวยงามอย่างนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดูดูซะก่อน อ่าตากล้องดูเห็นไหม สวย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  เอา ปลาไหลไซส์โอ้นู่นแล้วไซส์ครึ่งโลแล้วครับเอาอีกแล้วฮะไซส์ใหญ่ครับเอา ไปครับผม ปลาสลิด นั่นเนี่ยปลากระดีปลากระดีจะปล่อยอะไม่เอาละปลากระดีไม่รู้จะไปทำอะไรละตอนนี้ ลูกเหยื่อทงไม่ค่อยกินอะแต่จับไป อันนี้หนักตึกเลยอะหนักตึกแล้วอะ ปลากระดีเดี๋ยวผมปล่อยอ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมไปถึงผมพายเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผม ถ่ายให้รับชมอีกทีครับ หลังนี้ด้วยกันฮะถ้ามีตัวไม่มีตัวนะครับผม เมื่อรอบที่แล้วผมได้ปลาช่อนใหญ่ไปนะฮะ วันนี้จะเป็นยังไงครับผม เรามาลุ้นๆด้วยกันฮะ จะมีตัวไม่เอ่ย รอบยังอยู่เหมือนเดิมนะ รอบยังอยู่เหมือนเดิมแต่จะมีตัวไม่มีตัวนะฮะ แล้วลุ้นๆด้วยกันนะครับผม มีตัวไม่เอ่ยตัวไม่เอ่ยอะไรอ่ะโอ้โหปลาสลิดปลาหมอเอ้าอย่างนี้สวยงามอยู่ ปลามันล่องครับผมอ่ะตาต้องถอยถอยหน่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 อยโอ้นี่โหช่องปลามันเป็นช่องปลาอยู่เนี่ย นี่ครับผมเอ้า เอ้าปลาสลิดปลาหมอ ปลาหมอก็หลายตัวเลย มาซุกๆกันอยู่ยังไงครับเนี่ยโอ้อ่ะเดี๋ยวนี้จับนะ เอาตากล้องถ่ายให้ดูนี่เอ้ยปลาสลิดก็ตัวเขาฝ่ามือนะปลาหมอก็ไซส์กำลังย่างครับผม โอ้ย่างได้ลาบได้ครับผมสวยงามเลยผม จริงๆแล้วในห้วยที่บ้านผมนี่ผมว่ามันไม่ค่อยมีปลาหมอมันไม่เคยเห็นปลาหมอเลยนะ โอ้ บทจะเข้ารอบนี่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับเนี่ยฮะ เอา เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับ
ไม่หรอกมันไม่เคยมีปลาหมอ
ใช่ ผมยังต้องไปดักตะไคร่ที่อื่นเลยฮะดักตะไคร่ที่ว่าผมไปดักตะไคร่ปลาหมอนะผม โอ้
ตรงนั้นปลาหมอเยอะจริง
เออแล้วปลาหมอเยอะฮะนี่ปลาหมอกับกับปลาหมอที่ แถวบ้านกับมี กับมีเยอะเหมือนกันฮะเอ้าเฉยเลยเฉยเลย เอ้าโอเคอย่างเงี้ย อ่ะ อืมอย่างนี้ผูกไว้ก่อนฮะปลาไหลปลาไหลมันอยู่ในนี้นะครับผมถ้างั้นโอ้โหนี่ครับผม ปลาไหลมันอยู่ในนี้ถ้าไม่ผูกดีๆลิฟต์อีกครับผมมันหายได้อะตากล้องถือไว้ อ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมขอดักก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปถึงสองหลังฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมอีกทีครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสองหลังสุดท้ายกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมาตากล้องเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเลยก็ได้มาขึ้นมาข้างบนเลยได้ใกล้ๆนะ ขึ้นมาข้างบนเลยก็ได้ขึ้นมาขึ้นเลย โอเค ได้ไหมเอ่ย เดินลงมานี่ก็ได้ได้ได้ใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นสองหลังนี้ด้วยกันนะฮะจะเป็นยังไงครับผม น้ำก็แลรู้สึกว่ารู้สึกว่าค่อนข้างจะทรงเลยนะ วันนี้ผมจะเอาจันมาลงเพิ่มด้วยครับผมวันนี้ หนึ่งหลังนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นๆด้วยกันครับผม เป็นยังไง จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อืมมีตัวไหมเอ่ย ลุ้นๆนะครับผม ลุ้นๆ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 ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นไงเงียบกิ๊บมีแต่ปูผมปูต้องเอาออกฮะ ปูต้องเอาออก ปลาขาออกไม่ยอมออกครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบขาเข้าฮะ เป็นยังไงครับผม ก่อนนะมันจะมืดก่อนนะฮะ เฮ้ รอบขาเข้าขาเข้าเป็นยังไงบ้าง อู้ปลากระดีมันมาตายกันบานเลยครับผม แล้วลุ้นด้วยกันนะฮะ <coughs> มีไหมเอ่ยเอ้าอะไรเนี่ยปลาสลิดครับผมเอ้าปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดมีปลาสลิดครับผม เอ้า เอ้ามันปลาสลิดอยู่ฮะ นี่ครับผม ปลาสลิดหนึ่งตัวแล้วปลากระดี
ตัว
ปูหนึ่งตัวปูนี่ต้องเอาออก <laughs> ไม่ได้เลยฮะ
ปูสองตัว
โอ้ ปูสองตัว อ่ะ ตรงนี้มีปูอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาในเรือนี่แหละ ตรงนี้แหละ ในเรือนี่แหละ อืม โอ้โหปลาสลิดดูว่าผมเนี่ยฮะ ใหญ่มากเลยครับผมเอา ปูต้องออกครับผม ปลา อ่ะ อ่ะอันนี้ปูเข้ามาเอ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 าโดนกล้องเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกันนะวันนี้ก็ อูค่อนข้างจะหลายตัวแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้มันจะมืดครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงจันเพิ่มอีกสักหลังนึงครับนะฮะจัน จันผมทำเองนะครับผม <laughs> เอาไม้เก่าๆครับไม้แตกๆผุๆพังๆครับผมมาทำฮะ ก็ยังพอได้ได้ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับผม โอ้ดูปลาสลิดครับผมนี่ฮะฝ่ามือผมเลยนะครับผมนี่ฮะ โอ้ได้ผลอยู่ครับ พอได้กินครับผมอ่ะนี่ครับผม โอ้ นี่แต่ก็จับจับหน่อยจับหน่อยโอ้โหนี่ครับผมปลาสลิดหลายตัวเลยนะครับผมปลาไหล ปลาไหลปลาหมอปลากระสงครับผมนี่ฮะปลากระสงปลากระสงก็ใหญ่เลยครับผมนี่ครับโอ้ โอเคครับผมอ่ะฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้รับชมนะฮะ วันนี้ผมพามายามรอบผม <laughs> เมื่อวานนี้จริงๆเราครบสองวันตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานนี้ฝนตกเยอะครับผมผมมายามไม่ได้ครับวันนี้ผมก็เลยมายามวันนี้ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับผม น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับผม จะท่วมรอบไหมครับ ไม่ท่วมไม่ท่วมน้ำน้ำขึ้นไปอีกครับผมน้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยฮะ ฝั่งนู้นไม่ท่วมเดี๋ยวเราลุ้นหลังหลังนี้ด้วยกันละ อืมจะเป็นยังไง แต่ผมหนุนไว้เยอะนะฮะรอบนี้ก็คือว่า ค่อนข้างที่ว่าจะ ท่วมยากครับผม เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันฮะจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงมีตัวไม่เอ่ย มีตัวไม่เอ่ยมีตัวไม่เอ่ยมีตัวไม่เอ่ย โอ้มีมีปลาหมอผมปลาหมอ เออไม่ค่อยมีปลาอะไรเท่าไหร่มีปลาหมอแค่ตัวเดียว อ่ะ อ่ะโอเคผมเดี๋ยวอันนี้ผมผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวผมไปถึงฝั่งนู้นเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมอีกทีอ่ะ เอามาดูกันอีกสองหลังตรงนี้ฮะ จะมีตัวไม่มีตัวนะครับผม น้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นๆด้วยกันฮะ ขึ้นมาจะว่าขึ้นมาเยอะก็ขึ้นมาอีกประมาณสักไม่เท่าไหร่ครับประมาณห้าเซนครับผม เรามาลุ้นหลังนี้ด้วยกันฮะ ตกใจหมด <laughs> ลุ้นด้วยกันครับมีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ยเอ้านี่ไงนี่ไงนี่ไงมีอยู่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 นี่ ปลาสลิดครับผม สามตัวสวยๆเลยครับผมตัวละฝ่ามือฝ่ามือเอ้า อย่างนี้โอเคอยู่ เออ อย่างนี้โอเคอยู่โอเคอยู่ โอ้หอบหอบ เหนื่อยครับผม นี่ครับ เอ้า มาแล้วมาแล้วปลาสลิดครับผม เอ้าโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับผมตัวฝ่ามือฝ่ามือเลยฮะตากล้องถือถือหลุดหลุดอ่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมดักอ่ะเดี๋ยวผมมาดักไป นี่อืม อืม มาครับ ทางนี้ยังเหลืออีกหนึ่งหลังครับผมแล้วก็เดี๋ยวพายเรือข้ามไปนู้นอีกหนึ่งหลังนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหลังหลังนี้กันเลยนะฮะมีไม่มีแล้วครับผม อืมจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะ จะมีตัวหรือไม่มีตัวนะฮะ แลน้ำข้างใน อืม แลเหมือนจะ มีหรือเปล่า <laughs> ลุ้นด้วยกันนะครับ มีไม่มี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 ไว้วันนี้มันเงียบกริบจังอะ เนาะ มีขาดมีอะไรบ้างไม่เอ่ย อืมอืมเงียบเกินไปครับผม อ่ะโอเคผมเดี๋ยวมันจะช้าผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดักเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นอีก ยังมีอีกสามหลังครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังที่ สี่กันครับผม อืม อะไร ทำไมมาแลเละๆครับผม อืม มีคนมาทำอะไรครับผมเนี่ย เออ ไม่ใช่ผมนะฮะอันนี้ มีคนมาทำอะไรไม่รู้อะไม่เป็นไรช่างเขา อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นหลังที่สี่ฮะหลังหลังนี้ครับผม จะมีตัวหรือไม่มีตัว แต่ผมว่ามี แลเหมือนเรือแลเหมือนมีคนมากวนแล้วละ มีตัวไม่มีตัวก็ไปว่ากันแล้วทีนี้ อืม เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไอเหลือมอ้อ <laughs> แหม ไอเหลือมอ้อแล้วครับเห็นแน่ๆเลยครับ โอ้โหเอ้ามีอยู่โอ้ปลาสลิดครับผม ปลาสลิดไก่เหลือมอ้อใหญ่โอ้โหพระเจ้า มีปลาสลิดเท่าไหร่สองตัวผมเอ้า ไม่เป็นไรฮะ เหลือมอ้อกับเหลือมอ้อ ไม่ทำอะไรละไม่ต้องกลัวละอันนี้ งูเหลือมอ้อฮะเออเขาเข้ามากินปลากระดีครับผมเนี่ย เยอะผมดูโหดูดิฮะมันกินซะท้องป่องเลยผมเนี่ย เออเอาไปฮะ ไป ไปเลยเออไปไปแล้ว เป็นงูกินปลาครับผมก็คือว่าก็แบ่งๆกันฮะ เขาบ้างเราบ้างฮะ เขาก็ไม่กินปลาใหญ่แล้วครับเขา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 กินกันไม่ได้แล้ว เขากินแต่ปลากระดีครับผมอ่ะเราก็แบ่งเข้าไปฮะ อ้าวโอเคโอเค อ่ะ อืม อู้ปลาสลิดหลายตัวเลยนะครับเนี่ยปลาสลิดหลายตัวแล้วฮะนี่ฮะนี่ครับโอ้หลายตัวหลายตัวสวยอยู่สวยอยู่อ่ะโอเคอ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกสองหลังสุดท้ายฝั่งนู้นนะครับผม ดู เดี๋ยวเรามาดูสองหลังสุดท้ายกันนะ จะมีตัวหรือไม่มีตัวนะฮะตรงนี้ ดูปลาขาเข้ากับปลาขาออกกันนะครับผม เออจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ลุ้นๆด้วยกันครับผม จะมีไม่เอ่ย อึ๊บ น้ำเยอะครับผม เราลุ้นด้วยกันนะฮะมีไม่เอ่ย มีบ้างไม่เอ่ยเอ้ยเงียบเอ้าทำไมไม่มีปลาเลย มีแต่ปลาเลยเนี่ยมีแต่ปลากระดีนะครับผม <laughs> ไม่มีปลาเลยครับผมอันนี้มีแต่ปลากระดีอย่างเดียวเดี๋ยวเราลุ้นหลังในฮะ จะเป็นยังไงนะครับผม ถ้ามีตัวมั้งไม่เอ่ย เดี๋ยวลุ้นด้วยกัน เผื่อฟุกนะครับผม เผื่อฟุกเผื่อฟุก หลังนี้หลังนี้ จะมีไหมเอ่ย โอ้ปลาปลาหรืออะไร นกครับผมอ่ะฮัลโหลอุ้ยตกใจหมดอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรไม่มีเลย เอ๊ะ แลเหมือนมีคนข้ามมาด้วยครับผมอ่ะไม่เป็นไร ช่างมัน ฝั่งนู้นที่ว่าผมดู หลังลูกมาลูกเมื่อกี้นะครับมีคนเขามาตัดไม้ไผ่ด้วยก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเห็นรอบเห็นอะไรผมบ้างบ้างนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ ก็วันนี้ก็ ปลาก็ได้มาเยอะอยู่เท่าไหร่ฮะก็มีปลาสลิดครับผม ปลาสลิดกับปลาหมอผมก็ พอได้กินครับผมเนี่ยฮะก็ยังพอได้กินอยู่ อ่ะวันนี้ก็นี่ก็อ่ะตะกล้องเหรออ่าโอเค อ่ะอย่างนี้ก็ยังพอได้ลุ้นกันอยู่ครับอ่าโอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังที่สองกับหลังที่สามกันนะ หลังที่สองกับหลังที่สามเป็นยังไงนะครับผม อืม หลังนี้เดี๋ยวลองดูหลังนี้ปลาเขาดูดูฮะดูปลาครับผมเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลาอืม ปลาค่อนข้างเยอะนะครับปลาค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นยังไงเนี่ยจะ มีบ้างหรือเปล่านะฮะผม เราลุ้นๆด้วยกันฮะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมาไม่มีเลย ว่างเปล่า ย้ายขึ้นบนมา มาครับผม เรามาดูหลังนี้กันบ้างฮะอีกหลังนะผมโอ้โหดูครับผม <laughs> น้ำขึ้นมาเยอะผมเนี่ย เออ ดูดูหลังนี้กันนะ เฮ้ยหลังนี้ ทำไมมันแลมันแลเปิดเปิดออกมาเนาะ เออแลเปิดเปิดออกมาโดนกระทุ้งหรือว่าอะไร เดี๋ยวเราลุ้นๆด้วยกันฮะ โดนกระทุ้งหรือว่าอะไร จริงๆแล้วผมว่าผมดักปิดไว้สนิทอยู่นะ ดูกันฮะ
มันจะมี
มีอะไรบ้างไม่เอ่ยมีเลยเอ่ยอ้าวเฮ้ยเงียบเอ้าอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวมีที่รั้วเปล่านะฮะ เออโอ้โหดูเนี่ยรอบผมลูกนี้เกือบพังหมดเลยนะครับผมเนี่ย
ตั้งแต่น้ำเข้า
โดนตัวเหี้ยเข้าไปครับผมเนี่ย <laughs> โอเคผมเดี๋ยวผมไปถึงฝั่งนู้นเดี๋ยวผมถ่ายให้รับชมอีกลูกฮะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังที่สี่กันนะครับผม อืม ไข่เขามาตัดไม้ อืม ทางมาทางเขา โอ้โหจมไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้ จะเหลือบ้างไหมเนี่ย โอ้ยังยังยังไม่จมยังไม่จมครับผมยังไงนี่อยู่ ยังเห็นเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่นะฮะ มีตัวออกไม่เอ่ย เดี๋ยวเราลุ้นๆด้วยกันนะฮะ มีปลาป่ะเอ่ย แลผมดูดูนะ อืมไม่แน่ใจ <laughs> ลองดู เฮ้ยแลมันมีแลมันมีโอ้โหยอะไรกันเนี่ย โอ้ ปลามันล่องอะไรกันอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็ผมโอ้ย โอ้นี่ครับ โอ้โหลูกเดียว นี่ก็ผมโอ้โหผมก็ว่าแล้วมันผมมองแล้วมันแลแบบแบบวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรมันอยู่ในรอบครับผม <laughs> โอ้ปลาสลิดปลาสลิดสุดยอดสุดยอด โอ้โห หมด โอ้โห ไม่ผิดหวังปลาสลิดจริงๆครับผมนี่ฮะ
สลิดบ้านเราเยอะมากเลย
เออวันนั้นปลาช่อนครับผมวันนั้น
ช่อนใหญ่
วันนั้นปลาช่อนใหญ่ครับผมวันนี้ปลาสลิดครับผมเมื่อรอบที่แล้วก็ปลาหมอ รอบนี้ก็มีเดี๋ยวดูนะฮะมีปลาหมอไหมเอ่ยปลาหมอก็มีปลาหมอเล็กตัวเดียวนะฮะตายตัวหนึ่งครับผมนะฮะ ฮึบฮึบเอ้าหูย นี่ครับผมนี่ครับผมโอ้นี่ครับโอ้โห เอาเอาสวยสวยสวยตัวเท่าฝ่ามือเลยครับผมเนี่ยอ่ะตากล้องจับไว้ปลาหมอแถกขึ้นได้ อ่ะ เอาโห
โห โคตรหนัก
หนักแล้วโลฝ่าแล้วนะ ตัวฝ่ามือฝ่าฝ่ามือแล้วผมเนี่ยตัวสองขีดสามสามขีดเลยครับผมเนี่ย อ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมขอดักฮะแล้วเดี๋ยวไปข้างนู้นมีอยู่อีกสองหลังครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังที่ห้าหลังที่หกฮะ น้ำมาถึงนี้น้ำเริ่มน้ำเริ่มขุ่นแล้วฮะน้ำเริ่มรู้สึกว่ามีการเคลื่อนที่ครับผมเริ่มไหลแบบมองเห็นแล้ว น้ำฝายท่าทางจะค่อนข้างจะแรงฮะวันนี้ขึ้นมาน้ำขึ้นมาประมาณห้าเซนครับผมฮะ ก็ยังไม่ท่วมรอบผมนะแต่แต่ดูว่า ฝั่งนู้นเป็นยังไงครับผม ฝั่งนู้นรอบผมอ๋อยังก็ก็ยังอยู่นะฮะ อืมเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกัน จะมีปลาปลามันจะเห่อน้ำว่ากันบ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองลุ้นๆด้วยกันนะฮะ จะมีตัวให้รับชมว่าไม่เอ่ยโอ้โหน้ำ อ่ะฮึบมีไม่เอ่ย อะไรเนี่ย งู ตัวนี้
อะไร
งู งูอะไรวะเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้งูแปลกๆนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เหมือนงูสอครับผม
โคตรเร็ว
เนี่ยเออ ตัวนี้คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกับงูสอฮะตัวนี้อ้าวหาเลย
ปลาบูด้วย
มาด้านหน้าอีก ก็ติดดีจริงๆ คล้ายๆกับงูสอ <coughs> นี่ฮะ อืม คล้ายๆงูสอนะแต่ตัวแดง ก็ไม่รู้ว่างูอะไรเดี๋ยวก็จะปล่อยมันไปนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน งูน้ำขึ้นนะ เดี๋ยวลุ้นหลังหลังในด้วยกันนะ จะมีไหมเอ่ย น้ำเริ่มขึ้นเยอะผมเนี่ย น้ำเริ่มขึ้นเยอะ เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นเลยไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ไม่มีตัวเลยครับเอาเอาโอเคผมเดี๋ยวผมขอดักแล้วก็มี มีเออมีอะไรเดี๋ยวเขาปูท่อปูออกอะ ปู มีปูกับไอ้นี่อะมีปูกับปลา ปลาแล้วปลาหมอ หมอปลาหมอเล็กปลาหมอปลาหมอตะกับเนี่ย ก็อันนี้ก็งูพระโถตัวเล่อล่าเลย <laughs> ใช่ไหมครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวด้านนี้อันนี้กล้องขึ้นขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นอีกขึ้นอีก อึ๊บ อ่ะโอเคก็วันนี้ก็มีนี่นะครับผมก็มีปลาสลิดนะครับผม มีปลาสลิดกับปลาหมอนะครับผม <laughs> วันนี้น้ำขึ้นปลามันแตกมันอะไรไปทั่วครับปลามันก็ไม่ค่อยรวมกันเท่าไหร่ฮะผมก็ย้ายรอบใหม่ครับผมอ่ะโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม